หลามข้าวปลายอก
อ๋อ
ข้าวปลา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ข้าวหลาม
ไม่ใช่ข้าวหลามนะ
ไม่ใช่ข้าวหลาม
อ๋อ
หลามข้าวปลายอก
อันนี้เป็นปลา
เขาเรียกหลามข้าว
หลามข้าวปลายอก เชิญครับเชิญด้านในเลย อ๋อมีปลาด้วย
ปลาครับ
อันนี้ปลาแต่ว่าข้าววันนี้เราไม่ได้ทำแต่ว่าสูตรของเขาเขาเรียกหลามข้าว
อันนี้คือปลา อันนี้คือใบมะกรูด แล้วก็อันนี้คือเครื่อง
อันนี้เครื่องแกง
ปลายอก
แกง
แต่ว่าวันนี้เราโชว์เรื่องของปลา
ก็ผสมมาเครื่องแกง
เนี่ยปลาครับปลาที่เราใช้เป็นปลาปลากระสูบบ้านเราเรียกว่าปลาโทษครับปลาโทษ
ปลาโทษปลาโทษ
เอามาแล้วก็คูดเกล็ดเอาเครื่องในออกแล้วก็หั่นเป็นบ้อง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 แล้วก็ใส่ในกระบอกไม้ไผ่เลยครับ
แล้วก็ยัดเลย
แล้วก็เอาไปตั้งไฟ
เอาตั้ง
เผาเผาเผาแล้วไอ้ตอนที่ตั้งไฟนะครับ เราต้องพยายามที่จะแข่งกระบอก ให้น้ำออกเพราะปลาน้ำจืดมันมีกลิ่นคาวครับ เราก็ต้องแข่งกระบอกไว้ตลอดตลอดเวลา
น้ำไล่ทิ้ง
ครับต้องค่อยๆเททิ้งเททิ้งไปตลอดครับใช้เวลาจริงๆถ้าไฟนี้ประมาณประมาณชั่วโมงครับ แล้วถึงกา
ต้องหนังย่นอยู่เลยเลย
ครับพอปลาเริ่มทุกครับเราก็ใช้วิธีการยกลงแบบนี้เพื่อ เพื่อที่จะกดกลางให้ลงอยู่ข้างหลังกระบอกครับ
อืม
กดตรงกระบอกไอ้เคี้ยวเนี้ยเคี้ยวของไม้เนี้ยครับ
มันจะผ่ากลางลงไป
มันจะผ่ากลางลง แต่ก็ไม่ใช่พุ่มการันตีว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็มีลงเรื่อยอยู่มั้ง
ส่วนใหญ่ก็ลงไป
ครับ แต่ก็พอปลาทุกเรายกได้ทีแล้ว ไม่ต้องให้ ไม่ต้องให้ทุกหมาครับปลาน้ำปลาพวกเนี้ยมันถ้าว่าเราทุกหมามันจะแห้งเนื้อมันจะแห้งมันต้องให้พอพอดี
เนื้อเนื้อไม่ว่านนะ
ครับเดี๋ยวมันไม่หว่าน หลังจากนั้นก็ใส่เครื่องแกงครับ แล้วก็โยกโยกโยกอยู่แบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นเพื่อที่ให้เครื่องแกงมันเข้ากับเนื้อปลาแล้วก็ตั้งไฟอุ่นไว้
เอาเครื่องแกงข้าวไป ปล่อยโรย
นั่นครับ
มีข้าวไหมนั่นนะคะ
ไม่มีครับไม่มีปลาอย่างเดียวเป็นปลาอย่างเดียวครับ
มีปลาเฉยๆพอเสร็จแล้วก็โรยมะกรูด
ครับผม
ประมาณคล้ายๆ
วันนั้นเราก็โรยเนี่ยใส่ใบมะกรูดไปตรงนี้ก็ได้ครับ ให้ในมะกรูดใบมะกรูดข้างใน
ไม่ต้องโรยหน้า
หลายโย
อันนี้คือก้างอยู่ด้านล่าง
ใช่ อันนี้ฮะอ่าง
และด้านบนก็คือเนื้อ
เนื้อ